ก่อนนะคะ วันนี้แม่บัวมาเยี่ยมค่ะ ค่ะ น้องจ๊อบจะไปปล่อยปลาวันเกิดใช่ไหมคะแม่บัว
จ้า
แต่มาแวะกินข้าวเที่ยงบ้านแม่เวียงก่อนค่ะเราก็เลยจะจัด
เอาจัดไปครับวันนี้ตำส้มตำปะทะกันด้วยนะครับ
กัน ค่ะ
มาพร้อมแล้วก็เข้าที่เลยนะครับ
ไปหามะเขือ เอามะเขือ
วันนี้เราจะมีตำส้มตำเครื่องเคียงเรามีอะไรมั่ง มีต้มหอย
ครับ
ค่ะ
ต้มหอย เดี๋ยว
307ท่านนะครับหิวเลยค่ะนะครับสวัสดีแม่ๆทั้งดูภาพนะคะจาก
สวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณ
น้องดา สาวชุมพร
ค่ะ
คุณจ๋า ไหนจ้า งานจ้าน้องจ๊อบเข้าห้องน้ำจ้านะครับเดี๋ยวรอน้องจ๊อบเด้อ
ปังปอนไปทำงาน
น้องปอนไปทำงานครับ เดี๋ยววันนี้ดูตำ ส้มตำประชันกันนะฮะ
ปูดองนะ
ตามประชันกัน
โบนาดองนะบอก
แม่
มันจะแซ่บป่ะ
เอาอะไรนะเอาอะไรนะ
เดี๋ยว
แต่ว่าบ่ใช่เยอะหรอก
เอาอย่างฮะ
โบนาดอง
ปูดอง
เอาจัดไปจัดไปนะครับเดี๋ยวรอยังไปเอาปูนาดอง บัวหั่นถั่วไปแล้วก็ นะครับ
เก็บมาจากต้นสดๆค่ะ
ใช่ครับ สวัสดี400ท่านนะครับคุณบิ๊กถาวรสวัสดีพี่สาว ของ
สวัสดีค่ะ
คุณ ลำไยหิวเลยค่ะ
จ้า
ลำไยมาคุณลำไยมาเร็ว
ไม่
นะครับ
ใส่เยอะหรอกลูกสาวดองไว้นานแล้วเค็มนะ
ไหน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 นะครับ
เนี่ย ปูดองปูนาดอง
ตอนนี้นะครับแม่เวียงก็โชว์ปูนาดองนะครับผม
เค็มแล้ว
ให้ FC ได้ดูกันนะครับ วันนี้เป็นการตำส้มตำปะทะกันระหว่างสองแม่นะครับ แม่บัวนะครับอายุ62ปีแม่เวียงอายุ64ปีนะครับผม นะครับตำบักหุ่งเหมือนกันแต่ว่าคนละสูตร นะครับ แม่บัวนะครับ ก็กำลังฝานกอก
มะกอกค่ะ
มะกอกปลา
มะกอกป่า
นี่นะครับ
มะกอกป่า
ทุกคนดูคลิปไปก่อนเด้อดูไลฟ์ไปก่อนนะครับผมจะทำคลิปนะครับยังไม่อ่านคอมเมนต์ตอนนี้นะครับ
นี่เค็มมันคมให้บัวสับมันคมนะพี่ เรื่องนี้คม
เอาละครับตอนนี้ครับสองแม่นะครับก็กำลัง หั่นมะเขือเทศนะครับใส่นะครับ วันนี้ไปเป็นการประชันระหว่างสองแม่นะครับครั้งที่แล้วเป็นผู้ชายนะครับฝั่งพ่อนะฮะอันนี้สั่งแม่แม่นะครับผม
มันเค็มได้ไหมบัว
นะครับ
ต้นหอมไว้อ่านแล้ว
จริงๆมะเขือเทศเราก็มีอยู่นะ
อืม
ลูกเล็กๆอ่ะจะเปรี้ยว
อ๋อมะเขือเทศเนาะ
เออมะเขือเครือฮะ
จ้ะ
มะเขืออะไรนะ
มะเขือเครือ
เครือนะครับ
มะเขือเครือ
เครือก็คือเถาแหละ
เอาละครับตอนนี้นะครับแม่บัวนะครับแม่เวียงนะครับ ก็กำลังโชว์ตำส้มตำมื้อเที่ยงกันอยู่นะครับทุกคน
มะเขือน้อย มันเค็มไม่ใส่เยอะ
นะครับแม่บัวกำลังจะแกะปลาร้านะครับ แม่เวียงทำอะไรอยู่นะครับอ๋อใส่ปู
ใส่ปลาร้าเหมือนกันแหละ
หมดพอดี
นะครับ
ปลาร้าของใครของมัน
เอาปลาร้าของใครของมันอีกต่างหาก
กิน
โอ้โห ครับจอนี้แม่บัวน้อยนะ
จ้ะ
สายการสอนแม่นะครับ
กินถึงกิโล
เฮ้ยสุดยอดนะครับ
เข้าไปในโทรศัพท์เลย
โอ้ทะลุจอ
จ้ะ
นะครับ มา FC นะครับเดี๋ยวได้เห็นฝีมือแม่ๆนะครับ
ชูรสมีไหมนี่ อ๋อ
ระดับตัวแม่แล้วนะครับทุกคนแซ่บแน่นอน นะครับแซ่บหลาย
เออแม่บัวก็เลยไม่มีมะนาวใส่ เอามะขามใช่ไหมนั่นมะขามเหรอ
นี่นะครับ จัดไป
แม่ยังไม่ใส่อยู่แล้ว
นะครับทุกคน
แม่ยังไม่ใส่อยู่แล้ว
ถ้าไม่เปรี้ยวก็ไปเอาอันนั้นเพราะว่ามะขามไม่อันนี้มันเป็นไอ้ของแห้งอาหาร
โอ้ อันนั้นมันทอดมันเนาะ
จ้ะ
ครับ อ้าวอันนี้คืออะไรครับผงนัวใช่ไหม
ผงนัว
อ้าวใส่น้อยแซบน้อยใส่
แต่ไม่ได้แช่
ใส่น้อยแซ่บน้อย
เยอะแซบหลาย
ใส่หลายแซ่บหลาย
แต่ไม่ได้แช่
อีกแล้ว
จ้ะ
ใส่หน่อย
อ๋อขาดอีกหนึ่งแม่ใช่ไหมจริงๆขาดอีกตั้งสองแม่นู่น นะครับจริงๆผมถ่าย4คู่เด้อแต่ว่าที่เห็นอยู่มีแค่2คู่นะ
สองคู่นี้อยู่ใกล้กัน
แต่เร็วๆนี้นะครับจะให้แม่ฝั่งอุดรมาหาเราที่สกลนะครับ แม่หญิงนะฮะเดี๋ยวเตรียมตัวต้อนรับสาว ดีนะครับ
ใส่ยังไม่เบื่อ
ครับผม
อ้าว
เอ๊ะทำไมเครื่องนี้ร้อนเร็ว แปลกแฮะ ดีนะเอาสเปรย์มา อย่างนั้นเลยก็ไม่ได้ถ่าย
อย่าเอาออกจากกระเป๋าเดี๋ยวลืม
นอกครับ
สเปรย์นะ
ก็งงมันทำไมร้อนเร็วเครื่องนี้FC ในไลฟ์สดนะครับแล้วก็คลิปนะดูไปก่อนนะครับ
ดูของแม่เวียง
ข้าวเหนียวพร้อมนะครับเดี๋ยวผมฉีด
เอาอีกไม่เหรอ
โทรศัพท์ผมก่อนเครื่องร้อนเฉย
พอแล้ว
ไม่เป็นไร อ่ะตอนนี้
ปกติมันไม่ร้อนนะ
ใส่ไปเลยของแม่เวียงเพราะว่ากินด้วยกัน
มาใส่หมดเลยเนาะ
ไม่ใช่ว่ากินคนเดียวกินด้วยกันนั่นแหละ
แม่เดี๋ยวเพิ่งเสร็จเด้อพอดีโทรศัพท์ผมร้อน
ชิมเลยจ้า
แม่บัวคุยกับ FC ก่อนนะครับอย่าเพิ่งตามเยอะนะฮะเดี๋ยวผมไม่ได้คลิป อยู่เครื่องร้อนสงสัยอากาศมันร้อน
เปรี้ยวหน่อยๆถ้าได้อีกสักนิดก็ยังดี
เอาเปรี้ยวอีกหน่อยใช่ไหมมะขามมันยังไม่ละลายไงแม่บัว
มันไม่ได้แช่
ตำให้มันโดนมะขามมันหรือจะเอานี่ใส่อีกไหนล่ะ ใส่อีก
เอา ก็เข้าไปเอาใน ที่ เดี๋ยว ไอ้เล็กที่เมื่อวาน
อ๋อมีอยู่ใช่ไหมเออมาใส่
เอ๊ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวเพิ่งเสร็จนะแม่บัว
ความจริงก็น่าจะได้อยู่นะมันเปรี้ยวอยู่นะ
ใส่มะกอกมาอีกต้องใส่ชูรสอีก
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยเครื่องนี้ร้อนเฉยเลย
น่าจะได้อยู่นะ
เดี๋ยว FC สักครู่นะครับพอดีเครื่องผมร้อนนะครับก็เลยต้องฉีด
ได้แล้วก็พอแล้วเพราะว่าเดี๋ยวมันละลายแล้ว
ซิมเห็นแน่ซิมเห็นแน่
แอลกอฮอล์นิดนึง
บ่มีหมักเน่า
แม่ๆเขาชิมกันแล้วนะครับแต่เย็นๆนะครับรอแมงกะบี้ด้วย
เปรี้ยวอยู่บ่ เปรี้ยวเลยเนาะ
อืม ไปได้แล้วเปรี้ยวอยู่
จ่อลมซะ เดี๋ยวสักครู่นะแม่บัวนะอย่าเพิ่งเสร็จ
แต่เมื่อวานน้องเขาตำเปรี้ยวมากเลยตำถั่วแต่มันแซ่บ
จึ๊บ สักครู่เด้อ
รัดเหรอ
จ้า แซ่บมากเลย
อ่ะแม่บัวตามต่อครับ
เดี๋ยวปูแตกมันจะเค็ม
อืมเพราะว่าปู
รอจ๊อบ
มันเค็ม
เอาละครับตอนนี้นะครับแม่บัวแม่เวียงนะครับก็ได้ตามกันไปครึ่งทางแล้วนะครับผัดกันชิมนะครับเป็นยังไงแม่บัวเป็นไง ชิมของแม่เวียงเป็นไง
แซ่บ
ฮะ
จืด
ฮะจืด
ก็รสนี้นะไม่เค็มกินจืด
อ๋อ
จะจืดกว่าของแม่บัวหน่อยนึง
ครับผม
อันนี้ออกทางเค็ม
อืม
เค็มรอเปรี้ยวอีกนิดนึง
ของแม่บัวให้น้องจ๊อบไปเอาอะไรนะ
มะเขือเทศเดี๋ยวเราจะใส่อีกเหมือนกัน
มะเขือ
อืมนะครับ
มะเขือเทศนั้นเปรี้ยวเนาะมะเขือเทศลูกเล็กอ่ะ
อืม
ลูกเละๆอ่ะ
หืมลูกเละๆอืม
ลูกเละๆแม่เวียงซื้อมะเขือเทศลูกเละๆอ่ะ
ลูกเละ
ลูกเละๆอ่ะมามันใหญ่ไงมันเปรี้ยวดี
ๆเออ
ลูกน้องเป็นพม่ามั้งก่อน
นี่ครับ ลูกน้องเป็นพม่านะทุกคนนะ นี่แม่ ส้มครับ
จะกิน
จะกิน ใส่น้ำส้ม นะครับแม่บัวกินน้ำส้มนะไปใส่
จะกิน
ในครกของส้มตำ นะครับ
ลูกเละ
แกะน้ำส้มได้แล้วนะครับ ปึ๊บ แหมพอฉีดเครื่องนี้ร้อนอีกแก นะ เดี๋ยวลองฉีดแอลกอฮอล์
อุ้ยมาเอ้ข้าวโพดข้าวเหนียวนะนี่แต่มันสีเหลืองนะอร่อย
เนาะ โอ้เครื่องเดี๋ยวนะไอ้ศูนย์ทำไม่ดีแก
ตักน้ำให้แม่หน่อยอ่ะเอาขันมาเลยนะ
ได้ครับ
อ่ะ อย่างนี้
มาแล้วครับขันแม่งเอาใส่หรือเปล่า
ล้างมะเขือให้หน่อย
น้ำมะเขือ โอ้ผมอุตส่าห์เสียเงินไปปิดกาวฝาหลังอะไม่อยู่ เสียเงินไปเท่าไหร่เนี่ย ทำที่ห้างเลยเนี่ยฝาหลัง
เละๆอ่ะเละๆอ่ะ <laughs> ลูกเละๆอันนี้เละขนาดแท้ ลูกเละขนาดแท้
สวัสดีทุกท่านนะครับ ชิมไปชิมมาหมดครกยังไม่หมดยังไม่หมดใจเย็นใจเย็นไม่หมดนะครับ
รอมะเขือเทศเล็กอยู่ รอมะเขือเครืออยู่
เดี๋ยวมาเรียนใจเย็นเด้อพอดีเครื่องนึงผมมันร้อน
พอกินเข้าไปแป๊บเดียวอิ่ม
เออ
ผมก็เลยก็ต้องมาฉีดให้มันหายร้อน
ทำไมไม่ไลฟ์เสียงคุณแม่
แต่นั่นไงเสือหุ่นไง
นี่ไงฉันออนไวไฟให้แล้ว
มันไล่ไม่ได้เดี๋ยวมันก็ค้างเดี๋ยวก็จะงุ้นอย่างนี้อย่างงุ้นอย่างนี้ไม่ต้องแตะเขาดีกว่า
อันนี้ผมใช้เน็ตผมไง
เพราะว่ามันไหล
อ้าง
แล้วตอนนี้น้องจ๊อบก็มาอยู่เคียงข้างนะครับทุกคนนี่นะครับ น้องจ๊อบนะฮะ
เฮ้ย
เป็นไงเป็นไง
น้ำแตก
เฮ้ยอะไรน้ำแตก
น้ำเกลือเครือแตกจ้า
น้ำแตกตีตกไปนะครับน้องจ๊อบ ไม่รู้
น้ำเกลือ
แม่ลองชิมของแม่บัวหน่อยซิเป็นยังไงล่ะที่รอบนี้ ลองชิมแน่
ช้อน
ก็ ดราม่าอีกแล้ว
ได้
มีวัน มาชิมของ
เข้มข้นของแม่ข้น
ต้องสับการชิม
ของแม่เรื่องมันจืดจืดทุกรส
เป็นไงเนาะ
แซ่บไปอีกแบบหนึ่ง
นะครับผม
พอแล้วเนาะ
ไปแบบว่าไป
นี่นะครับ แล้ว ส้มตำเสร็จอย่างคุณแบบ ผม เทใส่จานเลยเอาใส่เนาะ
ถาดนู่นถาด
เดี๋ยวทานก่อนนะครับ
แต่คนละข้างก็ได้ เดี๋ยวไม่ถึงกัน เอาสองถาดแล้วนะ
ครับ
เดี๋ยวมันไม่ถึงกัน คนละถาด
ร้อย นะครับ
โรงเรียนจีน
อย่าไปโรงเรียนจีน
เรียบร้อย
แอลกอฮอล์เลยอุ้ย ตา ทำไมร้อนเร็วฮะ ไลฟ์ TikTok ดับเลย เอาดับ อันนี้นะครับของแม่เวียงนะครับทุกคน และอันนี้ก็คือของแม่บัวนะครับผม นี่ นะครับ
สีแม่สวัสดีค่ะแม่เวียงก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะกินข้าวเที่ยงกันค่ะ